กำลังกำลังกลับหอครับพี่ กำลังกลับหอครับบอก ไม่อยู่แถว
อยู่ในเขตบางน้ำเปรี้ยว
อยู่ในเขตบางน้ำเปรี้ยวแล้วครับ รู้จักพี่ผมเห็นผมดูคลิปพี่อยู่พี่
จะดูเตะกับนาว
คนนี้ไงที่เตะกับพวกเราอ่ะ
เออใช่คนนี้แหละ แต่พี่กินพี่ไม่ขมอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่กินโชว์พวกผมหน่อย พี่กินโชว์พวกผมหน่อย
ใช่คู่แข่งน้องตัวใหญ่
พี่จะไป ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย หวานเจี๊ยบ ไม่โด
<laughs>
นมีพี่ชายรอรอช่วยอยู่
ใครไรครับ
ใช่พี่
ไม่ไม่เกี่ยว
กลับแล้วครับกลับแล้วกำลังกลับกำลังกลับ
ครับ เฮ้ยพี่ชายไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ดื้อน้องเตไม่ดื้อ
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อ่าเตะที่สนามนาบุญครับสนามนาบุญสระบุรี
พรุ่งนี้เขามาคุยกับพวกผมครับ
น้องเตะสองแมตช์
ไม่เพราะว่าผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังเขาว่าเขาจะพูดว่ายังไง
ทำไมสองคนไม่เจอน้อง น้อง
พี่ละ พี่ละล้านเลย
ปวดขา
จริงไหมเนี่ยพี่
เอาเอาน้องขึ้นมานวดบนรถ
ใช่ใช่ หลายครับหลายตา ได้ได้ ได้พี่เอาเป็นว่ารู้มือ ครับสวัสดีครับพี่ เจอกันครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับปนัน
ไม่ขำแม่ แต่เดี๋ยวหรอก นี่แต่
น้องคุยกับคู่แข่งใช่ปะเมื่อกี้ที่เขาเตะกับเราใช่ปะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ครับ
เอาเหรอ เตะเมื่อกี้บอกเตะกับเรา
คุณดูคุณดูห้าร้อยหก
สวัสดีคนดูสามพันท่านด้วยครับ
เราขึ้นสองหมื่นหนึ่งนะ
มันจะให้ซ้อนเรื่อง
อยากให้คุยกับน้องๆ เดี๋ยวถึงแล้วน้อง
เพื่อนเอาไปเลยเพื่อน
จะไปแล้ว
นี่คุยกันนาก่อนเลยจะนาคนแรก
เอามามาคุยด้วยกัน
เพื่อนถือก่อนค่าค่าตอบคอมเมนต์ไปหนึ่ง
หาโลมาต้องมานะ
เดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์แป๊บนึงทุกคน
คุยกับน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ อยากอาบน้ำไปอาบน้ำไม่ได้เพื่อน
กลับกลับถึงหอไปอาบน้ำเลยเด้อ
เอออาบน้ำเลยไม่ไหวแล้ว
วันนี้เจ้าเก่งที่สุดแล้วขอบคุณครับเต็มที่แล้วครับพวกผมอ่ะ
ได้ปีละล้านเลยเหรอเพื่อน
โอ้โหปีละล้านนะ มันเจี๊ยบอะ
เวลาคุยธุระเวลาคุยธุระ
บักมาดเอาเอาด่าผมอีกโอ้
ได้ได้ เราไปบอกได้ดิ
เรื่องก็ด่าข้าบักมาด
ไอ้ใครเอาปากกาเอ้ย
อันนี้บักดีดบักดีด
บักดีดบอล
บักดีด
ทุกคนไปรีคลิปผมยังเนี่ย
ไปรีคลิปฝรั่งด้วยครับทุกคน ไปกดใจให้เพื่อนผมหน่อย
แมนแล้วแมนแล้ว
เขียนราคาขอบคุณครับบักดีดพ่อพ่อตั้งให้
บักดีดพ่อตั้งให้พ่อผมวันนี้บอกจะไปแก้มือให้ผมยังไงเนี่ยพ่อ พ่อไปโดนพ่อโดนเขายิงสี่เม็ดเลยอะ
ยังไงเนี่ย ถึงไหนแล้ววะ
แต่กุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เขาจะส่งมาให้เดี๋ยวพวกผมรีวิว
จัดไป
รอชมมันนะครับทุกคน มึนด้วยรีวิวแบบมึนๆเลย
รีวิวแบบมึนเลยแหละ
เออทุกผมรีวิวแบบมึนๆ
เจอแน่อะไรพ่อฝรั่ง
พ่อแจ็คพ่อแจ็คพ่อแจ็ค คนดูสามพันแล้ว
สามพันเจ็ดแล้ว
เฮ้ยข้าวของน้อง
โอ้ การให้น้องขวัญถูกระงับ สิบนาทีอีกอะ
แม่เป็นไง
พอลืมความหลัง
นะครับของขวัญอ่ะ
ใช่พี่
เออเป็นไร
เพื่อนมันลงรูปยังวะ
นั่นแหละ
มันลงรูปแล้วนะ
ยังเว้ย
มีคนส่งรูปมาให้ข้าดู
ดู
เพื่อนดูดิ
เฮ้ย เอาดีแล้วกูเพิ่งลงเลยแล้วมันก็ลงเลยเหรอ
น่ะข้าว่าแล้วข้าข้าจะบอกเพื่อนแล้วว่าอย่าอย่าเพิ่งลง
จริงเลย
ใส่วะ บ่มีดิ เชโด
เขาลงเพจอื่นวะเพื่อน
น่าจะเพจอื่นแหละ
เพจไหนวะทีนี้
แป๊บนึง เฮ้ยเพื่อน
อือหือแบบมาเชือกเนาะ
นี่แหละ โอ้โหดิ
มาหวานเจี๊ยบดิ
พี่คู่คู่หูไหมครับ
ดูแบบหวานเจี๊ยบอะ
คู่หูดิคู่หูดิ
ชัวร์ป้าแบบ โอ้สองหมื่นแปดแล้ว ใจวันหนึ่ง
ความเรา
เฮ้ยเพื่อนเปิดคลิปให้มันแชร์ไปลง story ตรงไหน
ไม่รู้ของข้าก็พูดทำไม่รู้ เฮ้ย ไลฟ์ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน
ออกชิบหายแล้วเป็นไรวะเนี่ย
ยังไงวะ
ฮะ ฮะ
ส่งมาสองเครื่องเลยเหรอ
ยังเนี่ย
เปิดหัวใจวันนี้ตอนนี้เธอ Thank you นะ Thank you อยู่อยู่คันข้างหน้าครับ Thank you นั่งรถโรงเรียนไป
ข้าเขาถามว่าหมดปวดขา
โอ้ผมปวดขาข้อเท้าแรกให้พี่เขามันทายานวดให้แล้วรถออกไปก่อนครับ ผมเลยพวกผมเลยต้องได้นั่งคันนี้
เขาลงรูปเพจไหนวะ
<laughs> พี่เกตบอกให้ยองทักหาผมเนี่ย
ง่วงไหมนักเตะนักเตะ
ไปวะ
หมอแจ็ค
ง่วงเปล่า ดูสภาพแล้วง่วงไหมครับ
พ่อเพื่อนบอก
ง่วง ง่วงมากๆเลยครับทุกคน มาลาพัด นี่หนึ่ง โทรหาพ่อก่อนพ่อจะส่งกุ้งให้
พรุ่งนี้น้องไม่ได้ไปเรียน ได้ปะวะได้ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
เขาถามว่าเห็นคลิปผักบุ้งยัง
เห็นแล้วโอ้โหโคตรหวงอ่ะผมหวงจัดเลยทุกคน ฝากไปบอกผักบุ้งพร้อมเด แต่กระโปรงโคตรสั้นอ่ะ แต่กระโปรงนั่นเนี่ย มันไม่ใส่อ่ะเลยใส่เท่านี้
น้องบอกน้องหึง น้องผักบุ้งใส่กระโปรงสั้น
เขาบอกรูปในเพจนี้นะครับหนู
น้องบอกว่าห่วงจัดห่วงจัด
ไม่เรา
เต้กับนาวใส่เสื้อไซส์อะไร
ของผมถ้าเสื้อถ้าเสื้อเที่ยวผมใส่ไซส์ M ครับนาวจะเสื้อเที่ยว
เอ็ก แอล
เอ็ก แอล
ถ้าเป็นชุดเที่ยวชุดเที่ยว
แล้วไม่ใส่จริงเหรอ
เสื้อเที่ยวอ่ะเสื้อเที่ยวเสื้อเที่ยว
ไม่ใช่
ไซส์ L ครับผม L now เอ็ก แอล
ซื้อส่งไปให้น้องได้เลยใครอยากซื้อให้น้อง ไม่ได้ไปนะ ใช่ครับกลับกลับฉะเชิงเทราแล้วกลับไปเร็วเลยครับ แอบสบตากัน
แล้วเขาส่งอะไรมาให้กูวะเนี่ยไม่รู้ส่งมาให้กูทำไม
ถามไซส์ ถาม ถามไซส์เสื้อกัน
โคตรรักมันเลยว่ะไม่รักพวกมึงอ่ะ
อ๋อ โคตรดื้อ
<laughs> เอ้าเหรอ คุยกันตอนไหนอะ
เอาเพื่อนเข้ามา
ผมจำใครไม่ได้เลยคนเยอะมาก
เลขเพื่อนเลข
ผมจำใครไม่ได้เลยจริงๆคนเยอะมากจริงๆน้องไม่ได้ไลฟ์เหรอไลฟ์สดเหรอ
ไม่แหละ
ไม่ได้ไลฟ์น้องไม่ได้ไลฟ์
เพื่อนอันนี้คือคือความไว้เลย
อ๋อน้องโทรคุยไปแล้วน้องเพิ่งจะวางไป
ตัวหัวใจ
ใช่เพื่อนมึงไปรับเลย โอ้โหคุณทำมัน
นั่นแหละ
ซื้อไป
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้
เอ้า มันจินตนาการมันจินตนา นี่เหรอ
ผมบอกไม่ได้อ่ะผมมันมืดอ่ะผมไม่รู้ว่าอยู่ถึงไหนแล้ว
เน่า
หนึ่งสี่
แต่ก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้ว อยู่ในอยู่ในเขตแล้วครับในเขตฉะเชิงเทราแล้วล่ะ
ร้อยสามพันเลย ร้อยสามพันเลย
มีห้าพันเฮ้ย
เอาเหรอ
สวัสดีคนดูพันแปด ผมไม่รู้ไงผมมันมืดไงผมก็เลยไม่รู้ ฮะ อ๋อ อยู่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวแล้วเลยโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวมาแล้วใกล้จะถึงแล้ว คลองสิบเก้าใช่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวเลยมาแล้ว
ไปไป
อีกนิดนึงถึงแล้ว ให้เห็นน้องๆได้ไหมได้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  อ่าอ่าให้เห็นน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆจะไปแล้วใกล้จะถึงแล้วนี่น้องๆ
ทุกคนครับจะถึงหอแล้วนะครับจะได้นอนหลับเต็มอิ่มแล้ว ไปเลย
พรุ่งนี้น้องไม่มีงานน้องได้พักเต็มอิ่มแล้ว
ยิงนอนหลับแซ่บแซ่บแซ่บยังไม่ได้กินเลยครับยังไม่ได้ทานข้าวเลย
เฮ้ย
เอ้ ยมีบังลอง
ไฟเยี่ยอยู่อะไรอะ
เฮีย ใครเขาร้องวะ
บังอัสนาน
เอาเพลงน้องมาร้องได้ไงวะ
ติดลิขสิทธิ์นะบัง
เออติดลิขสิทธิ์น้องนะ
ต้องจ่ายลิขสิทธิ์ดิ เฮ้ย เพื่อน
เอาเพลงน้องมาร้องได้ไงวะรถไฟอ่ะ
ก่อนมึงจะคุยกับกูอะมึงปลดล็อกข้อความกูก่อน มันเปิดแต่ว่าเพื่อนเอ้ยยังไม่เปิดนะเพื่อน
พรุ่งนี้น้องไม่ได้เรียนครับพรุ่งนี้น้องพัก
กูเขาว่าเพื่อนเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ดีกว่า
เนาะเฮ้ยแล้วใครยังไม่เปิด
เจ็ดหมื่นหก
พรุ่งนี้ไปทำฟันกันเหรอลูกๆไปทำ
พรุ่งนี้ไปไปอะไรนะเพื่อน
ไปทำไม่ไปแคลเซียมครับทุกคนไปแคลเซียมไปถ่ายแคลเซียม
ไปถ่ายงานพรุ่งนี้น้องไปถ่ายงาน จานายิ้มหน่อย
ไปปลดล็อกข้อความไปพ่อก่อน ไปปลดล็อกข้อความตรงไหนมา
เฮ้ยทางเข้าหออะ
ไม่ปลดล็อกข้อความตรงไหน
ถึงแล้วทางเข้าหอแล้วทางทางเข้าหอน้องแล้วเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ สวัสดีขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะขอบคุณที่ซับคอย support น้องๆ เตดื้อเตไม่ดื้อเลยจริงๆน้องเตน่ารักไม่ดื้อเลย
ไม่ได้เลย
อ่าอ่าใช่ปะทางเข้าหอเลยปะ
ใช่พี่ทางออก
อ่าให้ดูน้องๆอาจจะถึงแล้วเดี๋ยวจะ
ใช่ป่ะเนาะ
ใช่
ลงไลน์แล้ว
เจอตัวเองเพื่อนไม่ต้องบ่น
น้องไม่ดื้อจริงๆน้องไม่ดื้อเลยเนี่ยนั่งนิ่งเลยเห็นไหมกดโทรศัพท์ ไม่ดื้อเลยไม่ดื้อเลยสักนิด
ผม เล่นเล่นเล่นต้องเราเราต้องเล่นเป็นเวลานะทุกคน
นี่
เอ้ย ทำไมเขาไม่ตอบอ่ะ ต้องโทรไปใหม่แล้วพ่อพ่อพ่อไม่ตอบผมอ่ะ ฮัลโหล
ไปแล้วนะทุกคนไปแล้ว
มันมันทำตรงไหนครับพี่
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องนะขอบคุณที่ support น้องๆ
นั่นแหละพี่ผมผมดูในแชท ดูในแชทมันก็ไม่มีอะไรพี่
ได้ น้องก็พักผมก็ได้เวลาพักแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมส่งไปคิวอาร์โค้ด
ฝันดีทุกคนฝันดีทุกคน
ในไลน์
ฝันดีทุกคนไปละบ๊ายบายคนหน่อยเร็วจะไปแล้ว
บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนที่สุดในโลกจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ครับ กระเป๋าบังกันหน่อย นอนหลับฝันดีครับผมพักผ่อนเยอะๆนะครับจ้าครับผมขอบคุณครับครับครับ
ขอรถไฟยังไม่ได้รถไฟ
เออขอรถไฟยังผมยังไม่ได้รถไฟเลยนี่
รถไฟเพี้ย
อืมฮะ
คลิปโดนแบนอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
ด้วย ลบคลิปไม่ได้มีอะไรเลย ก็โดนแบน
ใช่ครับอาจารย์เหนื่อยครับเดี๋ยวนี้ครับ
ไม่ได้รถไฟกัน
พี่พี่พี่โดนแบนไม่ต้อง
เออเพราะเพราะไอ้นี่อย่างเดียวคลิปเดียว
ใครชาร์จใครอ่ะ
เฮ้ยพอแบงผม จุดเดียวหลายจัดที่คุณอะไรรับชอบ
ดูเวลาแข่งครับ ถือเอาไปทิ้งเลย หมดยังของหมดยัง มีอะไรไหมเสื้อผ้าใครอ่ะ
เออ เปิดฝาปากกาบานเลยเว้ย ไอ้พวกนี้เซ็นอย่างเดียวพัดลมใครเนี่ย
ปากกาหนึ่งอ่ะปากกามันป่ะน่ะ
เออปากกาเหมือนเลยเอ๊ะนาวได้ไหม
พัดลมใครเนี่ย
ไหน
อ๋อสายเบลเหรอ
สายเบี้ยวมองเป็นพัดลมไปแล้วครับผู้ภัย
อะไรอะไรตัวละเอาที่ก่อนนะ
เสื้อปอบเสื้อปอบเสื้อปอบ เสื้อปอบอาจารย์มอบเสื้อปอบให้ ไม่ใช่พี่กู้ภัย
เฮ้ยปอบปอบแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ปอบแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ล่าสุดปอบไม่ค่อยแจ่ม ปอบที่แจ่มกว่า
ปอบชลบุรีดีที่สุดแล้ว
ของครับ เงียบกิ๊บ แล้วว่าก็จะ เนี่ย ไปพังงานกับน้องๆหรือเปล่าครับผมผมไม่ได้ไปครับแต่พี่หน่วยกู้ภัย มีปีไปครับมีนิมนำลงไป อาจารย์เรียกครับเลยต้องรีบวิ่ง <laughs> ลงวิ่งรีบวิ่งก่อนครับอาจารย์เรียก
ปีใหม่นะปีใหม่ครับ ยังไม่เลิกไรอีก
คนดูสามร้อยคน ตอนมาเรื่อยๆคนวิวไม่ค่อยมีพอจะถึงหอคนขึ้นเพียบเลย
นั่งหน้ามา ไปนั่งหน้ามาเหรอ
เนี่ยนั่งหน้ามา
จะปูดปาด อะไรไม่รู้ ปูดปาดเนี่ย
ได้รถไฟไหม
ยังไม่ได้เลยสักสักสักขบวนเลยเนี่ย โอ้โหน้อยใจเนี่ย อืมถ้าได้ได้ได้หลายปูนแล้วเนี่ย
เบอร์มันดัง
เปย์เด็กต้องเปย์ผู้ช่วยโค้ช
ใช่เปย์แต่เด็กไม่เปย์ผู้ช่วยโค้ชเลย เปย์ โค้ชยอกไปกันเนี่ย
บางนานนะ
คนละเปย์ละ
อันนี้ผมให้น้องเป็นแล้วผมเอาขึ้นรถ
นี่ครับถ้ามาไม่เจอน้องสองคนเรายังมี
รถสำรอง
ตัวสำรองให้นะครับ ไปเลย ไป เค เอฟ ซี ต่อนะ
เตกับเจ้านาวนะทุกคนนั่งรถกู้ภัยนะคะ กลับมาถึงหอพักเรียบร้อยนะคะ กลับจากสระบุรี